สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาเดินเล่นแถวปากคลองตลาดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีประวัติศาสตร์มากมายที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรานะครับ โดยเฉพาะเรื่องธนาคาร เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าธนาคารที่เกิดในเมืองไทยแห่งแรกที่เป็นของคนไทยเนี่ยอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพาไปดูกันครับ
หลายๆ คนคงอาจจะเคยทราบมาว่าแบงก์สยามกัมมาจลคือธนาคารแห่งแรกของประเทศไทย แต่จุดเริ่มต้นนั้นอยู่ที่บุ๊คคลับตรงถนนบ้านหม้อนี่เองนะครับ ในสมัยร.4 ร.5 เนี่ยเราเริ่มจะมีการค้าระหว่างประเทศ แต่ธนาคารเนี่ยถูกผูกขาดด้วยแบงก์ของฝรั่งทั้งนั้นเลย เราก็เลยมีการตั้งธนาคารกันขึ้นมาบ้าง แต่ตอนแรกเนี่ยเราก็กลัวว่าฝรั่งจะมาขัดขวาง ก็เลยตั้งชื่อว่า Book Club ฟังดูก็แบบเอ้ย library หรอห้องสมุดหรอ เขาก็ไม่รู้ไงว่าเบื้องหลังเราอ่ะทำธนาคาร ฝากถอนโอนกันรัวๆ แล้วต่อมาเนี่ยพอกิจการรุ่งเรืองก็กลายเป็นธนาคารขึ้นมาจริงๆ ผมว่าแถวบ้านหม้อปากคลองตลาดเนี่ยก็ยังมีตึกที่สวยๆ เป็นห้องแถวอาคารพาณิชย์ที่เขาจะมีการค้าขายด้านล่างและด้านบนก็เป็นที่พักอาศัยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงหัวมุมเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของห้องแถวมาก ตรงเนี้ยผมว่าสวยมากเลยจริงๆ ก็เดินเล่นตรงนี้เราก็มีความสุขมากเลยครับ หลังจากออกจากบุ๊คคลับแล้วผมก็ไปเดินเล่นแถวคลองรอบกรุงผ่านสวนสลาลมขึ้นสะพานปีกุลทะลุไปทางวัดราชบพิตรครับ แถวบ้านหม้อเนี่ยก็ยังมีความคึกคักในตลาดสินค้าอิเล็กทรอนิกส์กันเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้คือสะพาน6นะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นแหล่งค้าเครื่องเพชรสมัยก่อน เราเรียกว่าซอยพญาศรี อาคารแบบยุโรปเนี่ยก็มีมากมายในละแวกนี้นะครับ แต่จะให้เก๋ๆนะ จะต้องไปถ่ายตรงสวนสลาลมที่ออกมาแบบดูไฮโซอะยุโรปยุโรป
เดินข้ามสะพานปีกุลมา สะพานฐานน่ะอยู่ข้างหลังผม นี่ยังนึกไม่ออกเลยนะเนี่ยว่าจะไปไหนต่อดี เอ้ยเดี๋ยวไปเดินเล่นแถวแถวสามแพร่งดีกว่า
จากสะพานปีกุลไปสามแพร่งไปไม่ยากนะครับ ก็เดินตรงมาตรงวัดราชบพิตรเลี้ยวซ้ายเข้าถนนตะนาว และผ่านถนนบำรุงเมืองก็จะพบสามแพร่งอยู่ทางซ้ายมือ
ตอนนี้มาเดินเล่นตรงสามแพร่ง ก็จะมีแพร่งสรรพศาสตร์ แพร่งนรา แพร่งภูธร เนี่ยบ้านเรือนก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เก่าๆหน่อย แต่ว่าคลาสสิกคลาสสิกนะ
เมื่อก่อนสามแพร่งเนี่ยเป็นวังเลยนะ ตอนนี้ก็ยังมีหลักฐานหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นบ้านคนไปแล้ว อย่างเช่นอาคารหรือประตูวังนะครับ อยากรวยอยากเฮงอย่าลืมที่นี่เลยศาลเจ้าพ่อเสือศักดิ์สิทธิ์สุดๆ หลังจากที่เข้าไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือแล้ว ผมก็ลัดเลาะมาตามตอกซอกซอยนะครับ เพื่อหาทางใหม่ๆ แล้วก็เป็นทางที่น่าสนใจมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะมาหาอะไรทานแถวดิโอลด์สยามครับ เห็นแผนที่แล้วก็คงจะงงเนาะว่าพวกผมเดินกันได้ยังไง นี่ผมก็เดินอย่างเงี้ยโดยปกตินะ ใครที่มาทริปกับผมเนี่ย บางคนก็อ้ำอึ้งกันไปเลยว่าโอ้ยพี่เดินเยอะขนาดนี้เชียวหรอ เดินในกรุงเทพนะครับ เดินให้สนุกเนี่ยจะต้องเดินไปเรื่อยๆเลยขอบอก
เดินเหนื่อยมาก วันนี้เดินทั้งวันเลยอะ <laughs> ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินหาอะไรกินนะครับ ตอนนี้อยู่แถวศาลาเฉลิมกรุง
พอดีเดินผ่านร้านนี้แหละ เห็นคนกินกันเยอะมาก มีแต่คนต่างชาติก็เลยลองเข้าไปกินดูนะครับ
มากินที่ออล็อกยุ่นแหละ
ใครชอบร้านนี้ก็ไข่ไส้กรอกแฮมจ้า ทานข้าวเสร็จก็จะเป็นการเดินทางไกลเลยนะครับ ผมก็จะเดินไปทางสำเพ็งและไปเดินดูตึกเก่าๆตรงถนนทรงวาดด้วย เดินมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นวังบูรพา ซึ่งตรงนี้เคยมีตำนานห้างสรรพสินค้าชื่อดังที่ชื่อว่าบีกิมแอนด์โก อยู่ตรงสะพานภาณุพันธ์นี่เองนะครับ สังเกตจากรั้ววังในภาพเก่าได้เลย นอกจากนี้ก็ยังมีสะพานหันนะครับ ซึ่งเป็นสะพานในตำนาน ถ้าไปดูรูปสมัยก่อนเนี่ย ก็จะคล้ายๆสะพานเลียโตในประเทศอิตาลีเลย เดินมาเรื่อยๆ เราก็จะพบกับย่านการค้าสำเพ็ง ตรงนี้ไม่เคยเงียบเลย มีของขายเต็มไปหมดเลย คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยนะครับ
ตึกเก่า เดินมาถึงตรงถนนทรงวาดด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเดินอะไรกันทั้งวัน
ที่ถนนทรงวาดเนี่ยก็จะมีอาคารอนุรักษ์เก่าแก่อยู่หลายแห่งนะครับ เดิมทีก็ใช้เป็นอาคารที่ค้าขาย Export Import แถวเนี้ยเขาส่งออกกันระดับนานาชาติในอดีตเลยนะเธอ บรรดาเจ้าสัวมหาเศรษฐีก็เกิดขึ้นกันที่นี่แหละ
ตึกแถวเนี้ยสวยมากเลย เขาบอกว่าเมื่อก่อนน่ะ มันจะมีพวก สำนักงานที่เราสามารถขึ้นเรือไปสุราษฎร์ธานีไปชลบุรีก็ได้ ก็ ซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นเรือกันเลยจ้า
เดินมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมเจอร้านอาหารเจ แต่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น ตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจะเป็นฝั่งธนเห็นล้งและเต็กกาจีจีนเถาะด้วยนะครับ จากถนนทรงวาดมีอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือโซเห่งไทยนะครับ เป็นบ้านจีนโบราณอายุมากกว่า 200 ปี ตอนนี้เขาเปิดเป็นสถานดำน้ำแล้วเราสามารถเข้าไปจิบน้ำจิบกาแฟเที่ยวเล่นได้ด้วยนะครับ
ที่ที่น่าเข้าแหละ ที่นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ภายในก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนนะครับ ดูแล้วรู้เลยว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยสมัยก่อนเป็นคหบดีรวยมากๆ หากใครเป็นคนไทยเชื้อสายจีนและมีญาติอยู่ที่ซัวเถาและยังติดต่อกันได้ก็อย่าลืมกลับไปดูนะครับ บ้านก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกันแบบนี้แหละ สังเกตดูดีๆนะ บ้านคนจีนมักจะใช้สีแดงเพราะเป็นสีมงคล แถวนี้จะมีสถานที่ในตำนานอีกนะครับ คือที่ตั้งของธนาคาร SCB สาขาตลาดน้อย และอาคารที่สูงที่สุดในกรุงเทพสมัยก่อน เป็นห้างของนายเลิศและมีโรงงานน้ำแข็งแห่งแรกๆของเมืองไทยเลยครับ ตำนานของนายเลิศเนี่ยมีเยอะมาก ชื่อที่คุ้นคุ้นหูเนี่ยเราคงจะเคยได้ยินคำว่าปาร์คนายเลิศใช่ไหมครับ ก็มีคนบอกว่าท่านมาจากโลกอนาคต เพราะว่ามีอินโนเวชันเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่การทำธุรกิจห้าง รถเมล์โรงงานน้ำแข็งจักรเย็บผ้า นี่คือห้างนายเลิศนะครับ ที่เป็นอาคารสูงที่สุดในกรุงเทพสมัยก่อน ถ้าเราได้ดูภาพเก่าก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะเลย เมืองเก่ามันมีเสน่ห์นะ เพราะว่าถนนสั้นๆ เดินลัดเลาะตรอกซอกซอยได้ สมัยก่อนรถมันไม่เยอะ เราก็เดินกันอย่างนี้แหละ เหมือนลอนดอนปารีสก็เป็นแบบนี้ เดินไปเดินมาผมก็เดินมาถึงหัวลำโพงจนได้นะครับ แถวเนี้ยก็มีอาคารเก่าอยู่หลายอาคาร บางอาคารเขาก็บูรณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำเป็นร้านอาหาร ทำเป็นโฮสเทล แต่ละที่ก็น่ารักมาก ลองแวะเข้าไปเยี่ยมชมใช้บริการดูนะครับ จากอาคารที่เคยสูงที่สุดในกรุงเทพเดินมาจนถึงหัวลำโพง เราก็ไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะเดินไกล แต่ก็เดินเพลินดีนะ เราชอบมากเลยแหละ
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว <laughs> เหนื่อยมาก ไม่รู้แบบเดินไปได้ยังไงเป็น10 โลเลยวันนี้เนี่ย
หัวลำโพงก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่ผมได้เดินมาเยี่ยมชมนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอกลับบ้านแล้ว เพราะเดินมาทั้งวันเลย นี่คือแผนที่สรุปนะครับว่าวันนี้เดินจากตรงไหนไปตรงไหนบ้างโอ้ยยาวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่คิดว่าตัวเองจะเดินได้ขนาดนี้ เที่ยวแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์อะไรเยอะ เดินชมเมืองดูประวัติศาสตร์ ใครที่ชอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามผมในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ